โอ้ยเธอบ่ไปหามคือจะได้ขาดแบบนี้
คือค้างจังซี่เนาะ พี่น้องคอมเมนต์บ่ขึ้นนะครับเบิ่งภาพเอาเด้อครับ คือเป็นจังซี่โทรศัพท์ใช้งาน
เสีย ต้องว่าเบิ่งกันบ่เบิ่งนะ
เออ
เอาอีกหน่อยเฮ็ดที่ที่แท้ ตอนที่เป็นนักเรียนพิเศษ
เพื่อนมีอีกดิ
แม่หวัดดี
ทรงเดียวกันเลยนี่นี่
ทำไมแม่ได้มา
ทรงเดียวกันเลย
โอ้ ไม่ได้ติด ติดอ่ะ
ของบีก็มีใช่ไหม
ไม่มีหลายอันเลย
บ่ แต่แค่ไม่ ไม่เหมือนกันแค่ตรงนี้
ถ่ายรูปจากคนละทาน
ไม่ได้สั่งเขาปะ
ไม่ใส่ไม่เอา
มองมาทางนี้หน่อย หนึ่งสองสาม อีกครับ หนึ่งสอง
เบิ่งข้างล่างเบิ่งบ่ได้เลยนี่พวกก็ขึ้นเลยแม่
ดูสิล่ะ
บ้านแน่นมาค้างได้แม่
เนี่ยนี่ดี
ตะกี้ใส่หลวมหลวมเนี่ย
แต่ว่าอ้วนดีแล้วนะอ้วนดีแล้ว มันเป็นสไตล์ มันเป็น character เออ อุ้ยอ่อน อะไรมาอ่อนมาเถอะ เดี๋ยวอีก
โอ้ยนั่นเลยถอด
เป็นหนาแล้วจะเที่ยง เจอกัน ที่เรียกบ่ายสองวันละนัดเข้ากับแต่งหน้าจะเที่ยง บ่ายสาม
ไป
เป็นสี่โมงเลย
ใครกินไหนเราต้องเรียน ใช่
กูถ่ายคลิปกูบ่ได้ถ่ายรูป
ไม่ใช่แดงดิ เอาแบ่ง
นั่นเด้
รู้สึกได้เลยว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมด
ทำไม
ในร่าง ผู้ใดร่ำ
หืม
ผู้ใดร่ำรวย
ไอ้ซุ้มพอล่ำ ไหนเพชร ล่ำพอ
จะร่างไหลลงมา แสดงว่ามาได้มาได้ความเนี้ยเนาะ
ว่ารู้
แมน
แล้วว่าเด็ก
แมนแล้วก็อยู่สองหมื่นก็สี่ห้าหก
ก็ดีอะสิเดี๋ยวจะไปร้านนวดเดี๋ยวจะไปจองร้านนวดเดี๋ยวจะไปนวดก่อน
เนี่ย
ห้าโมงจอดรถ
ใส่อยู่
อยู่ครับ
เกิดส่วนสูง ใส่อยู่ ก็ใส่แบบ
ก็เห็นดี แม่สวัสดีครับ
เปล่าเปล่า
เปล่าเปล่า อันการะยาอันมงกุฎว่าถือไหม
ลูกของ
ห่วน
เปล่าแบบเปล่าเหยียบสนั่นปั่นปืนเมื่อกี้แล้วที่นี่ขี่มาวนมันนี่วนมาหมองจอดรถว่ามีมัน
อ๋อมันเด็กเขารถมาจอดรับโรงเรียนด้วย
ได้ข้าวยัง
ได้กินสามรอบแล้ววันนี้
คือกินหลายแท้
แม่ค่ะ คนไหนกินเขาก็กินต่อเขาคนไหนก็กินก็กินต่อ
นะครับจากน้อยครับพี่น้องเดี๋ยวเซตระบบแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวก็จะได้เห็นพิธีล่ำถวาย นะครับ
จากสี่สองสี่แปด
รีวิวเห็นไหมคะ
ปีใดปีใดก็ซื้อตั้งหัวหมูมาเลย
รีวิวอ่ะเตียงเป็นไหน
ผู้ใดสีไทย
ลืมเดี๋ยวจะนี้ลืมมาม่า
ผู้ใดสีไทย
เขียนบ้างเดี๋ยวกินนะ
อันนี้จะบัตร
ให้บอกจริงเลย
ว่า
ไทยไทย
แม่ขอให้สวยนะ อันนี้สวยป่ะ เออเขาก็เฮ็ดเป็นกัน เขาก็เฮ็ดเป็นเขาก็เฮ็ดเป็นอันนี้ไกลบ่เป็นนะเอาไปทำ
อันนี้เกี่ยวมันใส่กันขอมูลมาไหนกันมา
อย่างมันอันนั้น
เนี่ย
ว่าอันนี้มันยาง
หมายถึงว่า ความจริงว่าใจยางมันก็อยู่ได้แต่ว่า
แดงแรง
บอกกันนี่เลย ฮะทำนี่
สวยนะวะ
ใช่ป่ะ มันเห็นก่อน
เอาสีดำมาแต้มเนี่ย เออสวยดีมองแพ้ข้อมันควรใส่แต้มแบบ อันนี้อันนี้คือใหม่ ไอ้ปั๊มเห็น
ตอนนั้นเสร็จกล่องปืนหนึ่งนะครับพี่น้อง นะครับเสร็จระบบแปดหนึ่งฮอนฮอน
จุดธูปจุดเทียนรอเลยนะครับ จุดธูปจุดเทียนรอแล้วก็ปักธูปปักเทียนเลยครับผม พระเอกนางเอกจุดธูปจุดเทียนอธิษฐานบ่ายเลยนะครับเดี๋ยวพระสวด
พี่วีท
จักดอก
หลานเมืองสารคามเด้อปูเด้อ ไม่ไม่แก้มน้องดอกไม้ใหม่สีลิชัยดอกมาอยากทาทางไหลเด้อน้อง เฮ้ย แม่นว่าอ้ายนี่มาจากทางกำสารคำฟ้าย้อนย้อนน้ำขาดน้าเดือดร้อนจังมาสนอยู่ห่มเมือง เพื่อเครื่องจังหาเมืองหางานจางพอประทังไปมือหนึ่งคอยเสียงฟ้าห้องตึงสิขึ้นบ้านไปเฮ็ดนา เฮ้ยยะเฮ้ยยะเฮ้ยยะ สาวสากาลุณาในเด้อเจ้าไอ้คนเหงาบ่มีคู่นิสัยดีบ่เจ้าสู้มีใจสู้แต่ปูตา ปูตามีใจสู้แต่ปูตา เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ย ไอเดินทางมาจากนาเมืองสารคามเมืองที่มีสมญานามตักกะศิลาอีสานศูนย์รวมความรู้แหล่งปูชนีสถานหล่อล้อมดวงใจยึดมั่นสร้างสรรค์แต่คุณความดีนางอายคนนี้ถึงมีฐานะยากจนแต่ก็บ่เคยหลอกคนถึงจนก็มีศักดิ์ศรี คนสารคามถึงบ่มีบารมีแต่ก็มีคุณความดีพร้อมที่จะทำเพื่อเธอ เฮ้ยยา เฮ้ยยา แม่นว่าขันนามนลุตนอายหรือตนอายสิพาไปไหว้แม่พิสูจน์คำว่าหักแท้ให้คุณแม่เพิ่นรับรอง อองตองไปฉลองทางกรรมสารคามบ้านเกิดพี่ไปกินข้าวกี่ปลา